สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ วันนี้มีแอปพลิเคชันบนมือถือมาแนะนำนะครับสำหรับอำนวยความสะดวกในการคำนวณค่ารถ เวลาจำนวนสถานีนะครับสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นประจำ ชื่อแอปก็คือ BKK rail นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ เป็นของ กรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลก็ถือว่าเป็นของราชการนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีพวก in-app purchase โฆษณาอะไรขึ้นมาให้ยุ่งยากนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เปิดขึ้นมา interface หน้าตาของแอปก็จะมีแค่ 3 ฟังก์ชันนะครับ ซ้ายสุดก็คือแผนที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังแผนที่ของรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการแล้วนะครับของกรุงเทพมหานคร ส่วนอันนี้ก็คือที่โซเชียลแล้วก็ข่าวแชร์กันเมื่อ สักหลายวันก่อนนะครับ ที่บอก ของญี่ปุ่นทำแล้วโอ้โหดูดีมากเข้าใจง่าย แต่จริงๆแล้วมันผิดสัดส่วนมากนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะโชว์ภาพรวมในแนวตั้งได้ชัดเจน เวลาเราดูบนมือถืออย่างเงี้ยแต่ถามว่าของเราที่มีอยู่เนี่ยที่ด่าๆกันเนี่ยเคยดูกันหรือเปล่านะครับ มันก็ ชัดเจนดีนะครับ คือของเรามันมีหลายหน่วยงานหลายเจ้านะครับ บางทีเขาทำออกมามันก็อาจจะไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ โอเคนะครับ เรามาเริ่มใช้แอปนี้นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นแผนที่ เราก็จะต้องใส่สถานีต้นทางและปลายทางนะครับ ให้ระบบเนี่ยคำนวณค่าใช้จ่ายออกมานะครับ สถานีต้นทางปลายทางเนี่ยสามารถเลือกได้จากในแผนที่นะครับ ทางขยายออก แล้วก็ สมมุติผมจะเลือกสถานีบางแคให้เป็นสถานีต้นทาง สถานีปลายทางเนี่ยจะเอา ที่สถานีอโศกของ BTS นะครับ เมื่อกี้ บางแคเป็นของ MRT ซึ่งถ้าไปจริงๆเนี่ยใช้สถานีสุขุมวิทของ MRT ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสายแต่จะดูว่าระบบเขาจะคำนวณออกมายังไงนี่นะครับเขาก็มี 2 เส้นทางให้เราเลือกแบบเร็วสุด 42 บาท 41 นาที 17 สถานีนะครับ ก็นั่ง MRT ไปเลยลงที่สถานีสุขุมวิทแล้วก็เดิน 10 นาทีเอ๊ะจริงๆมันใกล้ๆนะฮะไม่น่าจะถึงเป็นระนาบเดียวกันเลยจากใต้ดินขึ้นมาเป็นลอยฟ้านะครับ ก็คงจะโดยประมาณนะครับ ทีนี้เราจะลองอันอื่นมั่งนะครับ จากบางแคจะไปที่สุวรรณภูมิแล้วกันนะครับ ไม่ต้องดูที่แผนที่ก็ได้นะครับ เอามือไปแตะตรงที่ปลายทางแล้วเขาก็จะขึ้นสายรถไฟฟ้านะครับ เราก็เลือกสายก่อนนะครับ สาย ARL Airport Link นะครับ เราก็เลือกสถานีสุวรรณภูมินี่นะครับ ออกมาแล้วก็จะมี 2 เส้นทางนะครับ คือตอนนี้รถไฟฟ้าเราเริ่มมีหลายสายมากขึ้นนะครับ บางสถานที่ที่เราจะไปมันไปได้มากกว่า 1 วิธีนะครับ แอปนี้มันก็จะช่วยคำนวณให้ว่าไปทางไหนจะเร็วกว่าจะถูกกว่า ของเราท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่ใช้ประจำก็คงทราบดีว่าเราไม่มีระบบตั๋วร่วมสักทีนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือการวางแผนในการเดินทางนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนๆพอมันมีรถไฟฟ้าเยอะๆเนี่ย ยังไงก็ต้องดูแผนที่นะครับ มีขึ้นผิดมีหลงกันบ้างนะครับ บางประเทศเนี่ยเส้นทางยุบยับซับซ้อนยิ่งกว่าเราก็มีนะครับ แต่เขาก็อาจจะสะดวกในเรื่อง ตั๋วร่วมอะไรพวกนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องที่2นะครับ ข้อมูลสถานีก็เลือกจากกลมๆที่เป็นสีนะครับ เป็น เส้นทางรถไฟฟ้า เราลองดูสีม่วงสถานีบางพลู ข้างบนสุดเนี่ยก็จะลิงก์กับ Google Map ได้นะครับสำหรับ ในเคสที่เราไม่รู้ว่าสถานีมันอยู่ตรงไหนก็ออกไปดูที่ Google Map นะครับ ให้มันนำทางมาได้ แล้วก็จะมีแผนผังของสถานีนะครับว่ามีทางออกกี่จุดนะครับ ไปทางไหนบ้าง มีทางลาดบันไดเลื่อนลิฟต์อยู่ตรงไหนนะครับ ห้องน้ำของสีม่วงนี่มีทุกสถานีใช่ไหมครับ ก็ใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาช่วยนะครับทำให้เรา เดินทางสะดวกไม่ต้องเหนื่อยมาก มีตารางเวลาของรถด้วยนะครับ แล้วก็มี headway นะครับ ระยะเวลา กี่นาทีมาขบวนหนึ่ง แล้วก็ดูได้2ทิศทางด้วยนะครับ อันนี้สีม่วงก็จะมีคลองบางไผ่ หรือว่าจะไปเตาปูน ขบวนแรกขบวนสุดท้ายจะออกเวลากี่โมงนะครับ ช่วยทำให้เราคำนวณเวลาได้นะครับ แล้วก็มาดูช่องที่3นะครับ ข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับ BKK Rail นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นแอปของกรมการขนส่งทางบกนะครับ แผนการรถไฟฟ้าก็จะมีโครงการในอนาคตนะครับ สีชมพูกับสีเหลืองเนี่ย ก็ปี 65 เนี่ยก็จะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดด้วยนะครับ บางซื่อดอนเมือง ปี 71 นะครับ ตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมก็คือส้มตะวันตกนะครับ เสร็จปี 70 เตาปูนราชบูรณะม่วงใต้ปี 70 นะครับ หัวลำโพงวงเวียนใหญ่ปี 73 โอ้โห นับนิ้วก่อน <laughs> จะอยู่ถึงหรือเปล่า ตรงนี้ก็คงเป็นข้อมูลที่เขาจะอัปเดต เรื่อยๆนะครับ พอคลิกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่า ระยะทางเท่าไหร่ มีจำนวนกี่สถานีเสร็จปีไหนนะครับอ๋อแล้วก็คลิกเข้าไปดูแผนที่ด้วยนะครับ มีแผนที่ สถานีในอนาคตนะครับ เปิดเข้าไปดูได้ ถ้าคนดูบ่อยๆเนี่ยใช้รถไฟฟ้าก็จะเห็นว่ามันก็ ไม่ได้ดูยากอะไรเลยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบพอมันมีหลายสายยังไงเราก็ต้องดูบ้างนะครับ แผนที่ไม่ใช่ว่าจะไป ที่หน้างานแล้วหลงแล้วก็จะบ่นว่าดูยากใช้ยากอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับวงเวียนใหญ่มหาชัยจะมีเชื่อมกับ BTS ที่สถานีวุฒากาศนะครับ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายๆนะครับ แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ แผนที่ระบบขนส่งมวลชน ทางรางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Master Plan นะครับ มีแผนรวมทั้งหมด ตรงนี้ก็จะรวมพวกสาย สีเหลืองแล้วก็สายสีชมพูที่จะเสร็จ ในปี 65 แล้วก็มีสายในอนาคตด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ สีส้ม ตะวันตกตะวันออกสีม่วงใต้นะครับ ต่อจากเตาปูนไปราชบุรณะคุใน สีทองนะครับ จากคลองสานไปที่วงเวียนเล็กเชื่อมกับสีม่วงนะครับ สถานี สะพานพุทธนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวก็ยังมีข้อมูลของลานจอดรถนะครับ สามารถเช็ค กดเข้าไปดูได้ว่าสถานีไหนมีอาคาร หรือว่าลานจอดรถบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำแอป BKK rail นะครับ โหลดมาใช้กัน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ